ก็สวัสดีครับผม Puppuppuan นะครับ อยู่กับเกม Slamdunk นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ หรือว่า gameplay นะครับ เกี่ยวกับ Fujima ultra นะครับ ฟูจิมะร่าง2นะครับ ก็จะเป็นปลุก9แล้วนะครับ ก็คุณสมบัติของมันนะครับ เวล1-3เนี่ยจะเป็นเพิ่มถ้า layup นะครับ จะเพิ่มความแม่น2แต้ม3แต้มนะครับ ถ้าชุด layup เอ้ยถ้าชุด2แต้ม3แต้มจะเพิ่ม layup นะครับ สลับกันนะครับ เวล4เนี่ยเพิ่มอัตราการหลอกล่ออะไรพวกนี้แล้วก็แบบเพิ่มพลังงาน เพิ่ม ลดการโดนหักขา เพิ่ม steal นะครับ แล้วก็เวลาเรา ขอบอลรับบอลยิงอะไรพวกนี้ครับ ยิง3แต้ม2แต้มอะไรเงี้ยจะเพิ่ม <coughs> อัตราการเข้าเป้านะครับ อย่างละ 3%นะครับ ชุดกลางกับ3แต้ม ส่วนเวล9เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพลังงานนะครับ โอเค ก็ต่อไปมาเป็นเรื่องของ rune นะครับ ฟูจิมะ2เอ้ยใช่ใช่ <laughs> ฟูจิมะ2นะครับ ก็ผมจะใช้ rune อยู่ประมาณ2เซตนะครับ ก็จะเป็น rune นี้นะครับ คุมเกม ชุดกลาง แล้วก็บล็อกนะครับ รุ่นใหญ่เป็น swingman ปณิธานเชียนะนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเส้นทางชูตนะครับ <coughs> อีกเซตหนึ่งนะครับจะเป็นเปลี่ยนจากเปลี่ยนเส้นทางชูตนะครับเป็น ตั้งรับคล่องแคล่วนะครับ switch defense นะครับ ก็อันนี้เลยนะครับ โอเค ส่วนเรื่องของ แผนนะครับ เรื่องของแผน ฟูจิเนี่ยผมจะใช้เป็น2แผนนะครับ แผนตบนอกนะครับ กับแผนตบใน นะครับ ก็จะเลือกเอาระหว่างว่าเราเจอตัวอะไรนะครับ ตัวที่แบบทำวงในเยอะๆผมก็จะใช้เป็นดัมเบลนะครับ เพิ่ม เรื่องของการตบในนะครับ ถ้าเจอตบนอกเยอะๆนะครับ เราได้ประกบตัวข้างนอกก็จะเป็นตบ ปิดพวกแผนปิดนอกนะครับ นะครับ ก็จะเป็นแผนนี้เลย โอเค ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม gameplay กันเลยครับ สปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะครับ เจน้ำการค้า ร้านเติมเกมมือถือนะครับ ที่เปิดมาแล้วมากกว่า 8 ปี เติมถูก เติมไว เจน้ำการค้า ปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ เอาเราส่งไว้เนี่ย
ในความตื่นตัว
ความตื่นตัว เจตบหนึ่งนะ
まぐれが上等だ。
หมุน
面白い。
ไอ้ท่ายึดมันคืออะไรวะ
ก็รับบอลแล้วก็ยึด
ชูก็ชูดิ
上等だ。面白い。
เดี๋ยวมันต้องยึกผมยึกเร็วไป
เร็วไปก็เหมือนไม่ยึกไง
หรือว่ามันต้องเข้าไปใกล้อีกหน่อยมั้งยังไงอันนั้น
絶対勝つ。
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง อ้าว
มัน
まぐれがあるか。
ชิบหายแล้วกู
ไอเจมันดูพี่ยึดอยู่ไงมันก็เลยแบบไม่ rebound
ไม่ลง
絶対勝つ。
面白い。
ดูมากิดูอนิเมชันของเซนโด นี่มันเทสหนึ่งรัวเลยเว้ย
ติดใจอะไรเพื่อนกูปะเนี่ย
面白い。まぐれがあるか。
มันเร็วกว่าปกติอ่ะ
กูหลับเกินไปใช่ไหม
เออ ไอ้นี่ก็หลับ
ได้แล้วล่ะ
จ้องอยู่ก็
เออจ้องอยู่
ตื่นตื่น
รู้ว่ามันไม่หนึ่งแน่
มันก็ยังเทสหนึ่งตลอด
ไม่ได้ได้ยังไง
まぐれがあるか。
さあ来い。
参ったな。
ヤッホー。
面白い。
ถ้าเมื่อกี้ยึดว่าเขาก็โหดนะ
อ้าวใช่เหรอ
ที่มันคิดตัวแล้วกู
เอ้าติวอยู่ครับเต็ง
แต่พี่ไม่รู้ว่าคนนี้เขาจะก๊อปหรือเปล่า
絶対勝つ。
ตัวมันไหล
本気を出すぜ。さあ一本だ。
ก็ตื่นตัวหน่อยเฮ้อะ จะสบายอย่างเดียวเลยดิ
上等だ。
あ来い。
参ったな。
もらった。リバウンド桜木。
อุ้ยไป
あ来い。
ก็ไอ้นี่ไงเจจิมะเอ้ยฟูเจมะไง
勝負はこうでなくちゃいかん。
まぐれがあるか。上等だ。
เฮ้ยน้องอีก
ก็ยิงเหมือนกันนะ ต่างกันแค่ตรงอันนั้นมันแค่โล่ง
参ったな。
ไปละ เอ้ย สงสัยต้องอัพเลเร็ว
上等だ。面白い。
เออ
リバウンド桜木。さあ来い。
ไม่หมายถึงว่าเลโดนตบแล้วก็มาเก็บได้อะไรอย่างงี้ มีเลสามด้วย
参ったな。
さあ俺にパスをくれ。
Where do you go?
จึ๊ก
まぐれがあるか。上等だ。
อุ้ย
もう手加減はいらんぞ。
เอายัด
ナイスパス。さあ一本だ。
湘南は優勝するんだ。
ลองดูนะตบแบบดูเวชั่นอ่ะ
ไม่มึงอะมาเปลี่ยนกับกู
ไม่แอนิเมชันนี้ไอ้ช่วงตกมาในเหอะข้างในอะเมื่อกี้
まさか。
โอ๊ย
面白い。
ナイスパス。
ฮัลโหล
リバウンド。
ไม่มีสีฟ้า
ありえない。
อุ้ย
เฮ้ยหลับ
面白い。
ระยะบล็อกไม่พอตั้งแต่อยู่ข้างหลังสองอย่างจากประสบการณ์เป็น center แล้ว
เฮ้ยมัน center เขารู้กันนี่หว่า
center รู้ center รู้
さあ来い。
อุ้ยไม่ทำด้วย
เฮ้ยตำแหน่งลงตัวไปปั๊บครับตัวเอง
อะไรนะเอากูเอสเอง มึงต้องถือบอลนะสร้างเพลงเองนะ
天才。
ไอ้เหี้ยนี่มันมีปัญหาอะไรกับกูนักหนาวะ
มากี่อ่ะ
มึงไอ้สัตว์
มึงนั่น
ナイスパス
พี่โค เอาเขียว
ลองพี่โคแต่ดิฟไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีใครช่วย
ราวไง
อ๋อแบบพี่โครอ rebound เหรอ
อ่า
ส่งนี่ดีกว่าเปล่ามันจะไม่ชุดไว
さあ来い。
ส่ง
ไปเองวะ
ไอ้หัวน้ำแม่ง
ไอ้คน
อุ้ยเหี้ย เอ้า
本気を出すぜ。
เฮ้ย ส่งไปเอส
ให้ข่าวเล่น
ส่งไปเอส
ไอ้ที่อะไรมันโล่งไอ้สัตว์
หาพื้นที่ดิ
เออ
มีพื้นที่จะส่งให้เองแหละ
容赦するなよ。
เฮ้ยโอ้ยแม่โคตรไว เป็นตั้งแต่กินไอ้ไรมากินปรับมาผมยังไม่เคยได้ตบสามเลย พี่โค
พี่เขาแฟนเลยเหรอ
リバウンド桜木。本気を出すぜ。
เวลาจะตามมันเดี๋ยวเอาคืนบ้าง
พี่ทำหลายรอบเลย พี่ทำผมบ่อยผมจำได้
ไม่บ่อยขนาดนี้
容赦するなよ。
เอาเขียว
さあ来い。
เลย
パスパス。
ไม่ยุ่งอะไรวะ
見てやがれ。
ยุ่งอะไรกู
แล้วถ้ามันดิฟตรงนี้ทำไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ถ้ามันดิฟทำไง
มันอยู่ นั่นน่ะดิ ใครสวย
ยื่นจ้ะ อย่าแสลนตบมันติฉันโดนนะกูตบเอง
本気を出すぜ。
อุ้ยเอ้า
絶対勝つ。本気を出すぜ。
เรายุ่งน้องไม่ต้องน้องเก็บบอลน้อง
เอ้ย
ไปงัดไปน้องไปงัดเลย
よし、乗ってきたぞ。
มึงหนึ่งบ่อยจังไง
一本じっくり。パスパス。
เออน้องเราเก็บไปพี่เอง
<laughs> อ่าครับพี่ครับพี่
ตู่ส่งหันหลัง
さあ来い。
容赦するなよ。
รอตามรอตามรอตาม
<laughs>
บอกไม่โดนบอกรอสัก
ナイスパス。
สไตล์เจอรี่ไง
よし、乗ってきたぞ。
面白い。
มันบอกไม่พอ
<laughs>
ว่าเร็วไปแน่เลย
เฮ้ยค้างค้างค้าง เรียบร้อย
容赦するなよ。
มึงเพลินอยู่คนเดียวเลยดิมาร์กี้
勝負はこうでなくちゃいかん。まさか。
เอ้าตกไปอ่ะ
<laughs>
ไม่ลง
湘南が優勝するんだ。
เย็นว่าจะมาลบคนเฉยๆที่ไม่ตกเลย
มันต้องก็ตบสิ มันติมันต้องกลัวมันก็ลงสิ
容赦するなよ。
อุ้ย
ナイスアシスト。一本じっくり。
โอ้โหปิงปิง
よし、乗ってきたぞ。
มันอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยน้องไม่ต้องน้องน้อง
มันหมดเวลาแล้ว
どんどん俺にボールを回せ。
เซนเตอร์เหรอแม่นไหม
どうだ、見たか。
<laughs> มีมึงอยู่นี่ไง
ดูดิที่กูอยู่ทุกคนเก่งขึ้นหมด
参ったな。
うん、いい感じだ。
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ gameplay หรือว่ารีวิว Fujima ultra ปลุกพลังเลเวล 9 นะครับ
俺の実力を見せてやる。
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบไหมถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ จะเป็นตัวอะไร gameplay ตัวไหนนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ